สวัสดีช่วงเย็นๆครับท่านผู้ชมอยู่กับผมนะครับ วันนี้บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทน อ่าวันนี้ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้ก็เป็นแปลงผักนะครับ ที่ตรงนี้นะครับ อนาคตก็จะมีการต่อเติมนะครับของตัวบ้านอีกเนาะ ตัวบ้านอันนี้ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะ อีกฝั่งหนึ่งนะฮะ ต่อมาฝั่งนี้ นะฮะก็ในช่วงที่ยังไม่ได้ต่อเติมนะครับ ตรงนี้ก็โล่งอยู่ ก็เลย พากันขุดแปลงผักไว้ปลูกผักกินเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นผักกาดขาวสลัดหรือสลัดเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วแม่ ก็จะลงพริกนะครับ ลงพริกไว้ ไว้กินนะฮะก็ผมขุดได้หน่อยนึง แปลงนี้ก็ขุดขึ้นมาก่อนเดี๋ยวเอาปุ๋ยคอกมาโรยนะปุ๋ยคอกมาโรยบรรยากาศช่วงเย็นครับผมนี่คือความสุขเล็กๆน้อยๆวันนี้วันที่สิบสอง สิงหาคมนะฮะ ก็ ใครที่คิดถึงแม่ก็คงจะเห็นภาพบน เฟซบุ๊ก นะฮะแล้วก็ตามโซเชียลต่างๆนะครับวันนี้ผมก็อยู่กับแม่ เกือบทุกวัน นะฮะแล้วนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งเหตุผลหลักเลยที่ทำให้ผมลาออกจากงานแล้วมาอยู่บ้านนะฮะแล้วมาอยู่บ้านก็เป็น เหตุผลหลักๆเลยนะครับที่ตัดสินใจนะครับหลังจากที่มาอยู่บ้านได้แล้วประมาณสองปีตอนเนี้ย ก็ตอนนี้ก็ได้อยู่ใกล้แม่นะครับอย่างน้อยก็ได้ อาจจะไม่ได้ดูแลแม่มากมายอะไรเท่าไหร่แต่เราทำ ตามความตั้งใจนะครับ นี่ นี่แม่ผม คุณแม่คุณกล้องแตกไหม นะฮะ <laughs> อาจจะไม่ชัดแม่เคี้ยวหมากอยู่
ไม่มั่วว่ะ
<laughs> งี้ไม่เหมือนวะ แม่เคี้ยวหมากเคี้ยวหมากภาษาบ้านผมคือซินลู่ อ่านี่ก็ อ่าคนแก่เขาก็อยู่บ้าน ยังว่าอยู่บ้านก็ทางโน่นนี่นั่นไปตลอดนะครับใครเห็นบางทีบอกว่าทำไมให้ให้แม่ทำงานหนัก <laughs> ชิงแม่เขาทำเองทำอยู่แถวบ้านเนี่ยเห็นไปทุ่งนาไปถอนหญ้าก็ถอนเสร็จเหนื่อยนิดๆหน่อยแม่ก็ขึ้นมาพักบนร่มไม้นั่งเล่นอยู่ฝั่งทุ่งนานู่นนะครับงานแบบ ไม่ได้งานหนักอะไรนะฮะ เราจะไปห้ามท่านเราก็ไม่อยากให้ท่านทำงานหนักหรอกแต่ว่ามันเป็นงานที่บางทีก็ สิ่งไหนควรห้ามก็ห้ามสิ่งไหนไม่ควรห้ามก็ปล่อยให้ให้ให้แม่ทำไป
อืม
ครับเห็นว่ามันนี่ นี่ก็จะลงเห็นจะลงพริกนะลงพริก อ่าผมก็ยังไม่รู้เลยเอาจะอะไรมาลงแม่บอก อยากได้ผักกาดนะครับผักกาด ผักกาดได้ไหม ผักกาดขาวเหรอ
อืม
ผักกาดขาวนะฮะ นี่นะครับ นี่อันนี้หลังบ้านเนาะหลังบ้านก็มาอัปเดตครับวันนี้ นะฮะวันนี้หลังบ้านก็มี สวนครัวนะครับสวนครัวเยอะแยะครับ ผัก พืชพันธุ์นะฮะเห็นว่ารกๆหน่อยแต่ก็ไม่ได้รกหรอกที่เห็นก็พวกกะเพราทั้งนั้นเลย นะกะเพราทั้งนั้นเลยขิงอ่าข่าตะไคร้นะฮะ ข่าตะไคร้ อันนี้กล้วยหลังบ้านเนี่ยผมก็แต่งแต่งใบมันให้มันโล่งๆเนี่ยอันนี้ก็ออก ออกปลีมาละนะฮะออกปลีนะเดี๋ยว นะน้ำว้าตัวนี้น้ำว้า นี่บรรยากาศบ้านสวนนะฮะรอบๆไม่มีอะไรเลยเขียวไปหมดทุ่งนานะครับทุ่งนา อ่าฝนจะตกฝั่งนู้นแผงอยู่นู่นตามที่เห็นนะฮะแผงอยู่นู่น ได้บ่ กวางฝั่งนู้น ฟ้าครึ้มนะฮะ ก็ยังทำได้อีกประมาณสามแปลงแหละ แต่ดูว่าเดี๋ยว จะทำแค่สองแปลงหรือเปล่าแม่จะลงพริกอะไรให้ทั่วๆเลย สำคัญมากครับผมทุกวันนี้
ไข่จวน
ที่เราควรมีก็คือเอ่อพริกไว้กินทุกบ้านนะครับพริกเป็น เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเครื่องเทศหลักในการทำอาหารของคนไทยเรามีพริกไว้นะครับพริก ก็มีอยู่ สองสามต้นแล้วก็สี่ต้นในตะกร้าหน้าบ้านอีก ตอนนี้ก็ ก็ยังไม่เพียงพอเท่าไหร่แต่ก็ได้ยังได้อยู่นะ <laughs> ยังไม่ได้ถือว่าขาดมากเท่าไหร่ก็เลยจะเพิ่มพริกไปนี่แหละนะ ขุดๆแล้วจะปลูกโดยโดยที่ไม่ต้องเพาะเมล็ดเลยนะครับ ปลูกให้มันเกิดตามธรรมชาติเลย ต้นนี้โตเร็วมากครับท่านผู้ชม ตามที่พาให้ดูทุกคลิปเนี่ย อ่าหลายๆคลิปถ้ามาฝั่งเนี้ยจะดูไอ้เพกา กี่เฮาใช่ไหมไอ้
ตะกาตะกา
ตะกา ภาษา
แม่
บ้านผมเขมรก็คือตะกา หรือเพกาหรือลิ้นฟ้าอันเดียวกันจออนาธา นาตำไรจ้อ
โอ้นี่นะเวีย
นาตำไร
ที่เฮาตะกาอืม
อ๋อตะกาอู้มีหลายชื่อมากหลายชื่อมากนี่นะฮะ แล้วเอาไปเผา เอามาจิ้มแจ่วนะครับจิ้มแจ่ว ตรงนี้ก็มี มะม่วงนะฮะสามฤดูที่เอาลงลงสปริงเกอร์ให้ตอนนั้นตอนนี้มันก็ก็รอดอยู่แล้วแหละมะม่วงเนี่ยปีปีสองปีก็คงได้กินแหละเหมือนผมปลูกฝั่งนู้นนะฮะปีกว่าได้กินเลย <laughs> มะม่วงน้ำดอกไม้เนี่ยนะฮะ ก็แม่ลงตะไคร้ตรงนี้แล้วก็จะลงที่ว่างตรงนี้ระหว่างต้นมะม่วงกับอ่าไอ หูกระจงก็จะเป็นต้นกล้วยมาปลูกกล้วยมาเขาจะ ดินจะดินจะดีจะปรับปรุงดินนะฮะ ถ้ามองจากฝั่งนี้ ฝนทิ้งช่วงยาวครับมีฝนตกแต่ก็ไม่มากเท่าไหร่แต่ก็ยังดีฮะยังดีที่ได้อ่าดินได้แบบ ดินไม่แห้งครับทำให้ข้าวมันค่อนข้างเขียวอยู่ตอนนี้ที่เพิ่งตัดไปแล้วก็ที่ตามคลิปก่อนๆที่มันงอกเร็วมากนะฮะเดี๋ยวจะพาไปอัปเดตเรื่อยๆ นะฮะเรื่อยๆโอเคครับผมขอบคุณทุกการติดตามครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ